ครับ
สวัสดีครับ
เรื่องผักไปด้วยเรื่องผักไปด้วย
สวัสดีครับผม
อันนี้
ด็อกเตอร์กฤษณะก้าวโลโบเป็นต้นหนของรถคันนี้ครับ
หน่วยสเกลเตอร์
เนี่ย แล้วเนี่ยครับ
เอาขอโทษนะครับเป็นน้องใหม่ครับเข้ามาแคมปิ้งครั้งแรกครับ
โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ได้ไอเนี่ย
นี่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 ครับนี่ครับ
พูดว่าคุณคุณว่า
อันนี้คือภาระ
ผมผมอย่างนั้นผมอัดวิดีโอไงผมช่างภาพไง
ไม่ได้มันมี อาร์ ไอ พี ตรงนี้ด้วยใครตาย
ผมบันทึกบันทึกเหตุการณ์
โอเคปะ
แล้วก็คนสุดท้ายครับพี่พี่โอมโนอาออกัสตินคนขับรถของเราที่จะพาเราไปส่งจุดถึงจุดหมาย
ไปยังไง
ไอ้เก็บเก็บเก็บเบอร์เกอร์เข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลอดภัย
ไม่ถามไอ้ภูดิกูขับรถเกมไหนก็ดีเว้ย
สเปรย์
ไม่จริง
เอ้า
มีเกมไหนวะกูขับรถไม่ดีวะภู
อืมทุกเกมเลย
เกมอะไรล่าสุดมึงเล่นกูเกมอะไรก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอเอาพี่ภูไปไหนอะ
อะไรนี่คืออะไร
ไอ้ภูมายัง
มันต้องเอาดีขึ้นไปรถรถปะ
ขึ้นรถขึ้น ขึ้นรถมีแล้วมีแล้ว
ทำไมรถไม่เอียงวะ
มีแล้วมีแล้ว
เอาไอ้รีโมทไปเผื่อก็ดีเผื่อไอ้อิวทำหาย
เออรีโมทเนี่ยกลัวหายมาก
ไม่ผมไม่ได้ทำหายสักหน่อยผมไม่เคยทำอะไรหายเลยตั้งแต่ที่เล่นมา
มันมีคอนฟาดเองด้วย
อะไรเนาะโห
เอ้ยเอาน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแล้วพี่
น้ำมันเครื่องเต็มหมดเลย
ยัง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 ไม่ต้องหรอกมัน
ยูปิดไมค์ในเกมเยอะ
กด วี สองครั้ง
ไม่ลืมลืม โอเคได้ละ
ขึ้นรถน้องๆขึ้นรถเดี๋ยวพี่พาไปส่ง
ผมไม่นั่งแล้ว
ไป ได้ระวังระวังเจอล้อเพื่อนรักนะ
ได้ดิได้ดิ เฮ้ยพี่โอมรอเพื่อนรักพี่อะพี่ลืมเอามาปะเนี่ย
แย่จริงอ่ะรอเพื่อนรักก่อน
พี่ปิดไมค์ด้วยปิดไมค์ด้วย
ล้อเพื่อนรัก อ้าวเดี๋ยวนะแล้วแล้วล้อตอนแรกที่อยู่ในในรถนะ
ไม่มีไม่มีมันมัน reset ใหม่ไม่มี
อ๋อโอเค
อืมอะไรอะไรที่ไม่ได้ไม่ได้แอดชาร์จไว้มันมันหายหมดเลย
เออไปะ พอละรอเพื่อนรักเดี๋ยว
ไปดูแมป
เข้าน้ำมันตอนนั้นเป็นที่หรอ
อ่ะ ปวดขี้เฉย
เขาถามจริงหรือในเกมเหรอ
เฮ้ย ผมเห็นผมลอย เฮ้ย
ทางนี้ทางนี้
มีรอยในกระจก
ทางนี้แบบได้วิ่งสำรวจมาแล้วเราวิ่งตรงยาวได้เลย
โอเค พี่ล้อล้อล้อหลุดไปข้างหน้าแล้วพี่ พี่ผมเห็นล้อไปข้างหน้า
ไอ้ไอ้ภู ไอ้ภูเข้าน้ำจริงหรือในเกมเนี่ย
ล้อเพื่อนรัก
แล้วเขาทำในเกม
แล้วตัวมันอยู่ไหนอะ
เหรอ
ก็อยู่ในเกม
ไอ้ลูกไอ้ลูกกระดูกหักซ้ายมือคืออะไรอ่ะ
อ๋อบาดเจ็บบาดเจ็บ
รถไรรถไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันมันบาดเจ็บมันต้องกินข้าวมันต้องกินเนื้อ เพื่อเสริมสร้างกระดูกแคลเซียม
เนี่ยผมกากอะเนี่ย เห็นคนเด้งไปเด้งมา
เฮ้ย
เออ เออเออ
โอ้โห
เออล้อล้อล้อ
ไหนวะ
นั่ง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 เฉยๆเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนล้อดันออกจากรถ
กินเบียร์หน่อยไหม
เฮ้ยเฮ้ยอยากกินเบียร์เว้ย
เบอร์เกอร์แพ็ค
เบียร์เบียร์
อย่าเพิ่งอย่าอย่าอย่าเพิ่งโอ้ยโหโอ้ยไฟไหม้ อุ้ย
โอ้ยปลาป่า
นิดหน่อยนิดหน่อยปล่อยผ่านพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ไฟป่าไฟป่า
ไฟไหม้นิดหน่อยปล่อยผ่านพี่
ชะลอชะลอกันชะลอชะลอชะลอเลี้ยวซ้ายต้องเลี้ยวซ้าย
เอาเป็นเบอร์เกอร์แคมปิ้ง
ได้ได้
รถกูแรงจังวะ
เฮ้ย
ขวาขวาเออเออ
บูเกอร์ร้อย
เชลเชลถนนมันกว้างอยู่เชล
เบอร์เกอร์เฮ้ยไอ้ภูเนื้อมันอยู่นี่แล้วเนื้อเบอร์เกอร์มึงอ่ะ
ชะลอชะลอชะลอก่อน ชะลอชะลออื้อหือ
โอ้ยโอ้ย
โอมโอมเดี๋ยวตรงนี้รอก่อนค่อยๆขับไป
โอ้ย
ขอขอสำรวจก่อนโอ้ยโอ้ย
ดับ
ลงไม่ได้
ดับไฟ
โอ้ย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 กระดูกหัก
ไฟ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 
กระดูกหัก โอ้ย
ไอ้ภูไอ้ภู
เอ้ยอะไรอะไรเป็นไร
ช่วยกันด้วย
ไอ้ภูตาย ไอ้ภูตาย
ช่วยกันด้วย
วางไว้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 
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ปลอดภัย
ไม่ได้ไม่ได้
ปักแม่งเลยอือ
ไออีเวนต์เขาเขาแหลกอะ <laughs> เฮ้ยอะไรกล้าทำอะไรอะ
ดับไฟก่อน ดับไฟดับไฟ
แล้วระวังตกรูนะเดินดีๆแล้วระวังตกรูนะ
ไปอ่ะ
เอ่อ
มันมีรูด้วยเลย
ปัญหาตรงนี้เราต้องใช้ไม้ต่อ
มี มีไม้ปะ
ริม
มีมีมีเราที่รถเราอะ
มีมีริมไงเรามีริม
มีมีมีอยู่ไม้
ที่รถเราอะ เฮ้ยเดี๋ยวเอาถังดับเพลิงเก็บเข้ารถก่อน เราคิดว่าได้ใช้อีกยาวเลย
ใช้ใช้ใช้ริมได้ปะ
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ริมอะริม
ไอ้ ดังน้ำเพลิงแม่งเป็นฟอง ตุ้ยนุ้ยมากเลยว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้ภูไอ้เหี้ย
มันตกไปด้วยไอ้ช่อง
มันนอนโบกมือให้กูอยู่เนี่ยดูดิ
ตรงไหนวะ
กูถ่ายกูถ่ายรูปเป็นหลักกูถ่ายรูปเป็นหลักฐานอยู่นี่อยู่เนี่ยเนี่ยข้างล่าง
นี้ตายได้ไง
เนี่ยอยู่ตรงไม้ไอ้นี่เลยไอ้ที่มันเหินอะ
ที่เขาบอกว่าห้ามสูบบุหรี่ว่ะอ๋อต้นเหตุของเพลิงไหม้ครั้งนี้ก็คือดูดบุหรี่
เออเรียกว่าใช่ชัวร์
เออใช่
เอ้ยมาดูรถให้หน่อยไปไหนกันวะ
ไฟไหม้ป่าเลยปูพวกมึงอ่ะ
จะ
อุ้ย
ไม่ไม่เดี๋ยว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 กลับขึ้นไปเดี๋ยวกลับขึ้นไป
ไปไหนกันหมดเนี่ยเอ๊ะ
นี่ดูดู
ผมผมไปสำรวจมา
นี่คือหลักฐาน
ผมไปหน่วยสำรวจดิผมสำรวจมาละ ผมสำรวจมาละข้างหน้าไฟป่าลามเยอะมาก กองไฟยาวแปดเมตรอะ
ไม่อยากเดินเลยอะไรเหี้ยตกจะตายแล้วไอ้สัตว์
เอ่อ มาเอาพอแล้วพอแล้วมาขับรถมา
ขับรถกันเถอะ ขับรถกันเถอะ
เลยไม่ไม่ชุบด้วยเหรอ
<laughs> เปลือง
โอ้ ฟื้นแล้ว นั่งดีๆแล้ว
ดูรถให้หน่อย
ขับขับ
ขอดูแบบหน่อย
ขับขับตรงๆมา
ขับขึ้นสะพานไปเลย
โอ้ยโอ้ยล่วงล่วง ล่วงโอ้ยโอ้ยโอ้ย ฝาก
มาพุ่งตรงพุ่งยาวๆเลยนะพุ่งแบบพุ่งเลยนะ
เดี๋ยวผมไปร้องนะผมไปร้องนะ
ใกล้ถึง gas station แล้วพี่
โอ๊ยเบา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 
ลงเราลงสะพานค่อยเลี้ยวซ้ายนะพี่
รถติดรถติด
เออเดี๋ยวไปดันรถให้เดี๋ยวไปดันรถให้
มึงดันเราด้วยเหรอกด F อ่ะ
เฮ้ยพี่แป๊บนึงอ่าอ่าหาหาทางลงดีๆก่อนที่ผมจะไม่ตายอะ
เอ่อ เออเดี๋ยวนะไอ้
ไปไม่ได้วะพี่
มานี่มานี่มานี่เอามาฝั่งนี้เอามาฝั่งนี้
เอ้ยมันออกหน้าต่างได้ก็เคยบอกไปแล้ว
อ่า
ไอ้อิ๋ว
นี่ไม่ตายไม่ตายไม่เสียเลือดไม่เสียเลือดนี่นี่ไปเลย
ไปไหน โยนให้ไป
ไปดันรถไง
ไหนแล้วจะไปไหนอะ
อ้าว
อย่า
ไปดันรถข้างหลังไง
เอ้ยอย่าทะเลาะกันดิเรามี
เออ ทันแล้ว
ลืมเหรอ
กันแค่นี้ <laughs> อย่าทะเลาะกัน
ลืมเหรอลืมเหรอว่าพี่เป็นมีพลังซูเปอร์แมนนะฮะ
อุ้ยเออว่ะโห ลืมลืมลืม
ลืนลืนลืน
ดัน
ดันมาดันมาดัน ผมก็บิดบิดเลี้ยวซ้ายน่ะ
ไม่ไปอ่ะเอาเอาหมุดไปวางได้ป่ะ
สงสัยต้องใช้แล้วล่ะ
เฮ้ยกำลังไปพี่กำลังไปแล้วกำลังไปแล้วกำลังไปแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หลุดแล้วหลุดแล้วเย
เอ้ยไอ้ไอ้ภูอยู่ไหนวะ
้ รอด้วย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 ไอ้ผู
กูมองไม่เห็นทางนะเฮ้ยอะไรเนี่ยเพื่อนรักกูเต็มเลยเด้อ
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
พี่พี่มีเพื่อนรักสองพี่มีเพื่อนรักสองคนอยู่ในรถอะพี่
เออ ขับ ขับตรงมาได้อะมันขับตรงยาวแล้วแบบมันจะหักซ้าย
ไอ้มึงอุ้มไอ้ภูขึ้นรถดิมึงโอเค เฮ้ยมองไม่เห็นทางอีกดูทางให้หน่อย
ขับ
ได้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 
โอ้ยเชี่ยล้อคุย ใหญ่จังวะ
พี่พี่ขับตรงมาก่อนขับตรงมาก่อนขับตรงมาก่อน
เอ เอ เอวดูทางนั้นเออขับตรงมาขับตรง
อ่าค่อยๆไหลค่อยๆไหลไปค่อยๆไหล
โอเคเห็นแล้ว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 
อ่าโอเค
อาหัก
ตรงทางได้ก่อนผม
ซ้ายเออ เบาเบาเบา เห็นคนตกอีกแล้ว
อืม
พี่โอมชนผมอ่ะ
แล้วปัญหาคือมันตกไปข้างล่างเลยอะ
ไม่ยอมนั่งเฉย
ไม่ตายเหรอพี่
ไม่ตายอ่ะ
ไม่ตาย
เออดีละ
เออเออ
แต่ผมจะขึ้นก็ยังไง
เดินเดินเลาะ
เฮ้ยข้างล่าง
เลาะขวาไป
ข้างล่างมีไอ้นี่ปะ
มีอะไรปะ
ในบ้านไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่มีอะไรเลย
มันเป็นฉากใช่ไหมมั้ง
แค่ฉากเฉยๆอะ
เนี่ยเอา
เฮ้ยโยนเชือก
ไอ้ขึ้นมาขึ้นมา
โยนสลิงขึ้นไปเด้อลงไปเด้อ
ใคร
เดี๋ยวนะ
เอว
เปิดหน้าต่างเนี่ยวะ
เอว
ไอ้เครื่อง
เอวอยู่ไหน
เครื่องหมายตกใจนี่นี่คืออะไรวะ
เอวอยู่ไหนวะเอา
อยู่ตรงก้อนหินสี่เหลี่ยมพี่
จะไปรู้ไหมเนี่ยมารับสลิงตรงบ้านไหมดิ
ตายแล้วพี่
โอ้
โอ้
ไอ้อีเว้ย อุตส่าห์จะช่วยแม่ง
มันมันมัน
มันเป็นอะไรวะ
มันมันสะลื่นนะพี่
ไหนวะตรงไหนอะ
อยู่นิ่ง
เดินเดินเลยจากบ้านมาหน่อยทางซ้าย
ๆข่วยทอ
ไอ
เนี่ยวิ่งไปใส่ไฟเฉยเลย
นั่นแหละ
โยนโยนถังดับเพลิงให้หน่อยเลย
ไม่ตรงเอยูมีอะถัง
โยนลงมาเลยอะ
ที่ไหนอ่ะ
กระเพลิงอะ
มีเหรอ
ข้างล่างไงตามเชือกอะ
มีมีเสามีทั้งสองถัง
ที่ใครทำอะไร
ผมว่ามันจะเดินมาเอาไงแต่ว่า สะลื่นสะลื่นตกอะพี่
มันไอยูอยู่ตรงไหนนะ
มึงอยู่ไหนตอนเนี้ย
ทางซ้ายของบ้านพี่ เอ่อ
แค่กูอยู่ตรงบ้าน
เลยไปอีก
นี่นี่ทางนี้ทางนี้ข้างหลังก้าวตรงกูตรงกู
อันนั้น
เนี่ยเนี่ย
หันถ้าหันหน้าเข้าบ้านนะจะอยู่ทางซ้าย
เห็นทาง นี่นี่ทางกูนี่มันเดินมาหากูเลย
ไอ้ไอ้ก้อนหินเหลี่ยมๆที่เป็นเหมือนงั้นเขื่อนนะพี่
กูต้องฟังใครเนี่ย
เนี่ยเนี่ยตรงเชือกเห็นป่ะ
อ๋อ
นอนตายโง่ๆอยู่แหละเออไปไปไปเก็บของแล้วก็ขึ้นมา
เฮ้ย
อุ้ย
เจเฮ้ย
เฮ้ยปุ่มอะไรอะ
เฮ้ยปุ่มอะไรอ่ะ
เฮ้ย ตุ่มวะพี่
ไม่ไม่
ประตู
ไม่ไม่
ลองกด
ประตู
ไอ้เช่นนั้น
กูต้องฉุบไหมเนี่ย
พี่ปักยาผมก่อนก็ได้นะพี่
กูต้องฉุบมันไหม
ปักปักยา
เราเสียไปกับ
ซื้อมีอยู่
ปักหน่อยพี่
เรา เราเสียยาไปกับไอ้นี่สองหลอดแล้วนะ
เออเปลืองมากเลยวะเออเออ
ปักผมหน่อยพี่ กดตุ่มกดตุ่ม
กดดิ เอ้ยอะไรทำไมมันขึ้นมันมันขึ้นลงอยู่อะกดกดค้างปะ
ทำไมกดไม่ได้
กดค้างดิ
มันกดมันกดค้างไม่ได้แค่ได้แค่กดแปะเดียวอะพี่
นี่ไงนี่ไงขึ้นมาแล้วเนี่ยเนี่ยบนหัวเนี่ยเฮ้ยมันเปิดประตูเว้ย
ที่เปิดประตูไปไหน
ว้าว
ข้างในมีอะไรอ่ะ
อ๋อ
ดูด้วย
อ๋อทางนี้เป็นทางไปแน่เลย
แต่ข้างบนก็มีทางไปอ่ะ
อ่ะเราต้องขับลงข้างล่างปะ
นั่นน่ะสิ ข้างล่างมีไฟด้วยข้างบนก็มีทางไป
ไม่แล้วเราขึ้นไงอ่ะพี่โอม พี่โอมขึ้นไง
เออแล้วมีถังดับเพลิงมีถังดับเพลิงเรื่อยๆด้วย
แล้วพี่โอมเราขึ้นไงอ่ะพี่โอม
ขึ้นได้ขึ้นได้
ให้เราเป็นนักดับเพลิงฉุกเฉิน
แต่ข้างบนมันเป็นทางไว้เอาไว้แบบว่าเราตกลงมาเปล่าไว้แก้ป่ะ
เราขึ้นไม่ได้
อ๋อผมว่าเราไม่รู้อ่ะพี่
เออ
เดี๋ยวเดินกลับขึ้นไปหารถกัน
เฮ้ยอย่าลืม อย่าลืม reset ไอ้ hook สลิงด้วยมันยาวอยู่นะ
พึบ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 
น่าจะกันแบบเราตกลงมามั้ง
ผมเดินอ้อมเลย
อยู่ไหนอะ
ทางที่เราลงมาเยอะเดี๋ยวกูขับรถตามไป
เดี๋ยวผมนั่งรถกับพี่โอมไป
กูถามจริงใครเอายางขึ้นมาเนี่ย
รอที่รถรอที่รถสองเส้น
เอาอันนึงไปแปะไว้ข้างหลังไหมพี่ เอาเอาเอาเส้นหนึ่งอะไปแปะไว้ข้างหลังได้ป่ะพี่
ไม่เอาไม่ได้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 
ขอร้อง
อ่ะพี่ภูอยู่ไหนอะ
นี่ <laughs> นั่งก่อนก่อนที่ยางเพื่อนรักจะผลักผมตกตกไป
นี่พี่
อยู่ไหนวะ
ผมจะเดินถึงรถละไม่กลัวนี่ไง
อ้าว
เจอแล้ว
ระวังรถชนอยู่ไหนแล้วกูมองไม่เห็น
เออเดี๋ยวนะเราต้องข้ามสะพานใช่ไหมสะพานใหญ่นี่เนาะ
ฝั่งนี้ภู ภูฝั่งนี้อีกฝั่งนึง
กูว่าขึ้นไม่ได้
ไอ้ยอุ้มมันอุ้มมันขึ้นรถดิเออ
ขึ้นขึ้นหน้า
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวนะใช่เหรอวะทำไมสะพาน
เฮ้ยอิ๋ว
สะพานมันเป็นไฟ background เราไปไม่ได้อะ
พี่
ไอ้เหี้ยหน้าต่างยังไม่หาโกงหาเปิดเลยไอ้เหี้ยกูขอร้อง
กู กูมีอะไรบอกนะกูกูกูวิ่งเองก็ได้กูวิ่งเองก็ได้
อืม
เหี้ยปิดหน้าต่างให้หมด
แปะไว้หลังรถแม่งเลย
พอดีว่าอยากออกกำลังวันนี้กินเยอะหน่อย
โหไอ้อิวตายไปแล้วสามศพ
เออนี่เสียยังเยอะเลยเอ้ยนี่โอ๊ยกาลาดอยู่นี่ขับตรงขึ้นมาเลย
โอ้
Let's go let's go
ขับตรงขึ้นมาเจอ
เฮ้ยอย่าอุ้มอย่าอุ้ม
เจอเจอกาลาดเลย
อย่าอย่าอุ้มโอ๊ยจะนั่งอย่าอุ้มไอ้เหี้ยอย่าหาเปิดหน้าต่างเด้อโอ้ยชมวิวเว้ย
ไอ้ภู ไอ้ภูมา ค้อนค้อนกันไกลกระดาษอ่ะเดี๋ยวกดเอกค้างไว้อะ
ไร้สาระ
checkpoint เว้ย checkpoint เว้ย
ฮะ กดเลยนะ
ไม่ไม่เจอแบบ
กดเอกค้างไว้
พอแล้วไม่ต้องไม่ต้องแวะหรอกไม่เจอน้ำมันเครื่องเลยไม่มีของอย่างอื่นที่จำเป็นเลยอะ
ค้อนกันไกลกระดาษมาดิหนึ่งสองสาม
อันนั้นเรา
หนึ่งสองสาม
อันนั้นเราทิ้งของไม่จำเป็นไปปะล่ะไอ้อิวมึงลงดิ
ไปเลยก็
อ้าว
เออมึงอิวไม่จำเป็นอะเราเราไปเลยก็ได้นะจริง
นั่งรถเลยไปนั่งรถเลยจะได้ไม่ต้องเฮ้ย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  <laughs> หันสูบบุหรี่หันมามองหน้ากูด้วยนะ
ๆแต่ปะ
ไอ้อิวไอ้ภูนั่งยัง
ไอ้ภูนั่ง
ข้างล่าง
กล้าลงเลย
แล้ว
ข้างล่างมีอะไรปะวะ
อยู่ข้างหน้า โอ้ยนี่ไงสะพานสะพานลอยคู่ใจ
ข้างล่างไม่มีอะไร
ทำไม ทำไมสะพานมีไม้มันห่างจังวะพี่
ก้าวไป มึงเชื่อใจกูปะล่ะ
ไหนดูดิดูทาง ขอดูทางกัน
ไม่มึงแค่เชื่อใจกูไหม
เชื่อใจเชื่อใจเชื่อใจ
ไม่กูจะดูกูจะดูทางเฉยๆว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ตรงนี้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 
โอ้ย
ตรงนี้ตรงนี้
แล้วแล้วชี้อะไรเต็มไปหมดเลย
ภูหลบ <laughs> อย่าล่วงล่ะ
วิ่งหนีรถอ่ะเฮ้ยพี่ล้อตรงพอดีเลยพี่ขับตรงมาได้เลยล้อตรงไปเลย
เออ เออให้โอมขับเอ้ยแต่ข้างล่างมีของ
โอ้ย
ว้าว
ห่วย
เห็นแล้วขัดใจ
ค่อยๆพี่ เอ่อมา ซ้ายซ้ายนิดซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึงพี่ล้อไม่ตรงอ่าตรงแล้วตรงแล้วมาเลยมาเลย
โบกโบก ไอ้ก้าวไปไหนวะ
อยู่ข้างล่างเนี่ย
ลงไปเอาของข้างล่างพี่ อ่าล้อล้อซ้ายนิดนึงพี่เดี๋ยวไม่ตรงอ่าตรงแล้วตรงแล้วไปไปไป
โอ้ จะคิดคิดอะไรขนาดนั้น
ไปคือรถคือรถน่าจะทางโล่งแล้ว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
โคตร
ขึ้นไปไหน
โคตรเจ้าพ่อมาเฟียเลยเฮีย
ขึ้นไปไหนดิอุ้มขึ้นไปไหนดิอุ้มขึ้นไปไหน
บุหรี่ด้วย
เฮ้ย
โอเค
ยางเพื่อนรักกูไปไหนอะ เฮ้ย ยางเพื่อนรักกูหาย
อยู่หลังรถ อยู่หลังรถป่ะพี่
มันเหลือเส้นเดียวอะ
ดิบบุหรี่ใส่แม่งเลยไม่มี ผมว่าเด้งหลุดรถไปแล้วมั้ง
อ่ะ
กูถือให้
ไอ้ผูนี่แหละเอาโยน
เออ
ก้าวอยู่ไหนอะ
ก็ดีนะภูถือไว้ก็ดี
มาเร็ว
เนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยอยู่ข้างหน้าขับมาเลย
เฮ้ยเอ้า
ไม่ขึ้นรถไปพร้อมกันนี่แหละมา
โอเค ไปด้วยกันไปได้ไกลไป let's go
กูได้สเปรย์หมีมาเต็มเลยแต่กูไม่เคยได้สู้กับหมีสักทีเนี่ย
ฮึบ
เฮ้ย
ฮึบ
ไอ้ยูกูติดมึง
ปิดประตู ขอดูแมปแป๊บ
แล้วใครเอาใครเอาของมาแล้วไปเก็บให้เรียบร้อยปะ
อ่าเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวซ้าย นิดนึงแล้วค่อยเลี้ยวขวาเข้าโอเค
มันที่มีหัวแตงโมด้วย
เดี๋ยวนะ ไอ้ ไอ้แก้วไอ้แก้วกาแฟเนี่ยไอ้ที่แก้วเปล่าเนี่ยก็ช่วยโยนทิ้งออกไปได้ไหม
Okay, now we need to just start off with a little bit of an intro, little jingle.
ไอ้เหี้ยหน้ารถก็เล่นเหี้ยอะไรกันหลังรถก็จัดของ
ก็เล่นเพลงไงว่าต้องมีเพลงในการ ขับรถป่ะล่ะคนเราอ่ะขับรถก็ต้องมีเพลง
ไปดีปะ
อ้าวได้เลยได้เลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ มึงใครเนี่ย
เนี่ยโหยเห็นพี่ก้าวไหมยืนเต้นยืนเต้นไม่เลิกเลยพี่
ไอ้ผู้ขับรถไอ้ผู้ขับรถ
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเราใจเย็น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 
เดี๋ยว เดี๋ยวนะไอ้กูว่าคนขับรถมัน
พี่เชื่อใจผมดิ
มันเปลี่ยนไป
โอ้ยปูไอ้ปู
ซ้ายซ้ายภูซ้ายภูซ้าย
อะไร
ก้าวไปไหนวะ
กูยืนอยู่ตรงประตูรถเลยอะ
ไอ้เหี้ย
กูหลุดเลย
ไปเลยอ๋อ
อ๋อไอ้วหลุดหลุดเกม
เอาขวา
ไอ้เหี้ยเพื่อน
ตรงมา
สวยสวยสวยโหแม่งทำไมเป็นอย่างนี้วะ
โอ้ยจะเปิดเพลงทำไมวะเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
มาจอดขับมาจอดนี่ก่อนครับ
หลุด หลุดเลยวะพี่
ขับมาจอดนี่ก่อน โหมึงดูดูดูฉากไฟไหม้ตรงนั้นดิ
กดกดตัวพีดึงเบรกมือ
กดพีกดพี
ตัวพี ตัวพีกดตัวพีดึงเบรกมือ
ตีตีโอเค
เออไอ้เหี้ย
มึงไม่ดูแต่ดูเส้นทางหน้าที่เรากำลังจะไป
พี่พี่พี่เชิญ
ข้างหน้าคือทางไหน
เชิญผมเข้าไปด้วย
ดื้อ
เชิญ
เส้นทาง
ไม่
ไอ้หลุด
มา
ขับแล้ว
มันสุดสุดยอดเลยแหละ
ชิลชิลเราเก่งขนาดนี้ละ
โอ้เดินโอ้ขับซ้ายโอ้เซียนเลยเนี่ยทางเนี้ย
เออเออ
จริง
มาเลยมาเลยไม่ต้องไปเดินดูหรอก
โอ้ไม่สาระ
เออขับมาครับมา
เดินดูเสียเวลาเดินกลับมารถอีก มันคือทาง
เออ
ไม่
ไปอยู่แล้ว
ไปหลังไงวะ
เออทางเนี้ยคือทางไปขับรถมาเลย
รถเป็นไรรถเป็นไร
ไปหลังไงอะไปหลังไง
ผมเห็นรถเป็นไรไม่รู้ว่าพี่
กดกดเปลี่ยนเกียร์ไง
กด Q เปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์ R ก่อน
เดี๋ยว
ผมเห็นรถเป็นไรไม่รู้พี่
ไม่มึงเป็นอยู่คนเดียวเน็ตกากอะ
รถ ผมเห็นรถสั่นไม่หยุดเลยอะ
ดึงเออกด spacebar กด spacebar กด spacebar ไอ้บู
ที่ผมไหวผมไหวผมไหวพี่ผม
มันจะไหลลงอยู่แล้วเอ้ยผู้ชนชนออกซ้ายหน่อยนั่นไง
โอ้ย
นั่นไงกู
ไม่เลี้ยวซ้ายเลยไม่เลี้ยวซ้ายเลย
กู กู
รถเป็นที่อะไรวะ เกิด
เป็นอยู่คน
ระบาด
ที่นี่กับรถกูเนี่ย
เดียว
เบรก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  อุ้ยเกือบแล้วมึง ซ่อมก่อนเลย
เออ
เบรกเบรกเบรกเอ้ย
สบายจัด อ่ะซ่อมซ่อมซ่อมผม
ครับครับ
ดูเหรียญ
ค่อยๆไปเอออันนี้ทางนี้ง่ายทางนี้ง่ายทางนี้ง่ายขับตรงยาว ขับตรงยาวไอ้อิ๋วอย่าขวางหน้ารถดิ
อิ๋ว
พี่ช่วยด้วยผมเห็นรถสั่นเป็นกราฟพาราโบลาเลยพี่ช่วยด้วย
เออกู
พี่ซึ่งอยู่ในคลิปพี่เยอะโคตรเหี้ยเลย
โอ้ยขับรถแม่งชิว
กูปั๊มก่อนกูปั๊มก่อน อือหือ
จะมีเกียร์อื่นทำไมถ้าเราขับแค่เกียร์หนึ่ง ไอ้เหี้ย
ปั๊มปั๊มปั๊มอือหือ
รถแม่งสั่นอย่างกับใส่สูทฟิโบนัชชีแม่งเอ้ย
มึงเห็นอยู่คนเดียว
เกิดขึ้นที่หลังรถเนี่ย
หยุดเฮ้ยได้แล้วเพราะกูเพราะกูไม่เห็นกับมึง
ใช่ผมเห็นอยู่คนเดียวอะ
เออแล้วมึงหยุดเฮ้ยได้แล้ว
ใส่เกียร์สองนั่น
อย่าใส่เลยเชื่อกู
ต้องต้องต้องเกียร์หนึ่งต้องเกียร์หนึ่งต้องเกียร์หนึ่ง
รถไรรถไร
นี่อ่ะเกียร์สอง
รถไร
รถ
รถอาวี
รถบานรถบาน
รถอาวี
เดี๋ยวตอนนี้ต้องหักซ้ายนะมันต้องตีโค้งซ้าย
ด้านขวามีอะไรอ่ะ
ออกขวาเออ
ออกขวาก็คือตายอ่ะ กลับไปเจอกลับไปเจอย่าเลยอ่ะเมียปู่แม็กอ่ะ
<laughs>
วิ่งตามมาพี่แล้วหวังว่ารถจะหยุดสั่น
ไม่หยุดหรอกถ้ามึงออกเข้าใหม่ แล้วไม่เปลี่ยนเน็ตดีๆอ่ะ
เออ
เอ่ออันนี้ระวังตรงโคนหินอะเดี๋ยวนะเดี๋ยวโคนหินปีนได้ปะวะ
ได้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 รถยกสูงอยู่
แป๊บนึงนะ มา
สบายสบายสบาย
มามามา
เออชิลชิล
สูงจริงพี่รถอะ รถไต่ภูเขาอะ
ถ้าพูดอะไรงูเงงูเงหลังรถวะ
อืม ชิว
โอ๊ย
เฮ้ยเธอทำมาเนี่ย
เฮ้ย
มึงเดี๋ยวนะจอดรถก่อนกูขอขึ้นรถก่อน กูกลัวว่ะอุโมงค์มันน่ากลัวว่ะ
กด spacebar กด spacebar
เบรกมือ
ผมไม่รู้ซ้ำว่าพี่อยู่ไหนอะ
ทำไมรถมันต้อง
เฮียเก้าอี้แม่งหมุนอะ
ทำไมรถมันจะต้องสูงขนาดนี้วะขับตรงไปอีกหน่อยได้ปะ
โอ้ย มานี่มานี่มา เฮียเฮีย ไอ้อิวอ่ะ
ไม่น่าเกิดมา
โอ้ยเครียดเครียด
ไม่น่าเกิดมาเป็น
อิว
พี่น้อง
คนขับเครียด
น้องแฝดเลย
ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่อยู่ไหนอะ
โอ้ เอาอีกแล้ว
อีมึงเดินเข้าไปมึงเดินเข้าไปข้างในทำไมอ่ะ
เสียเนี่ยผมเนี่ยผมกากอะ
ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยจัดการ เครียดจัด
เฮ้ยทำไมอุโมงค์มันมันเหมือนมันจะพังลงมาได้เลยวะมันเป็นอุโมงค์ไม้ด้วย
นี่ไง ป่าใส่
ปาใส่หน้าแม่ง
เตรียม เตรียมใจไว้ได้เลยนะ
อืม
กูว่าอุโมงค์แม่งพังลงมาแน่ๆ เฮ้ยนี่ไงมานั่งละ
จบแล้วเหรอ
มาแล้วโอ้ยปกติแล้ว
ไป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 เลย let's go let's go
กูขับ
เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนคนขับอะเป็นคนขับสำรอง
อืมใช่ใช่เด็กฝึกงาน
เนี่ย เฮ้ย
ทำไมพี่ไม่ให้ผมขับอะ
เก็บปืนทางขับแล้วครับ
อย่าเลย แค่เดินธรรมดาแม่งยังตายไม่เลิก
เฮ้ย พี่ทำไมพี่ก้าว
ตาย
ใส่เกียร์สอง
ต้องหันหันหันควับขนาดนั้นนะ
โอ้ใส่เกียร์หมาใส่เกียร์หมาใส่เกียร์สอง
ค่ะ
โอ้ทำไมไม่ให้ผมขับแล้วพี่ก้าวหันควับขึ้นมาเลยอะ
เฮ้ย เสียงอะไรอะ ข้างหลังมีอะไรปะ เฮ้ยทำไมมืดอะกด
มืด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 
L กด L กด L กด
เฮ้ยเปิดไฟเปิดไฟ
L
กด L เปิดไฟ กด L
เออกด L อีก ไฟสูง
มืดมืดกลัวกลัวกลัว
เอยเออ
กด L อีก
เออ มันสองครั้งเฮ้ยด้านซ้ายมี
อ๋อสูงแค่นี้
gas station
เย
ซ่อมรถซ่อมรถซ่อมรถซ่อม้รถ
เบรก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 
we make it we make it here
เฮ้ย มี flare เหรอ มี flare เหรอ มี flare ที่พื้น
โอ้โหพี่ ไป
อุ้ยอุ้ย
เก็บเลย
อุ้ย
ใครเขาวิ่งผ่านหน้าคอนกูวะ
นี่ต้องมียาด้วย อะดรีนาลีนหลัก
เอ้ยมีของกินปะ
มี sun cream ขออนุญาตเอาไปเก็บไว้ในรถนะ
โหเยอะ
sun cream เนี่ย
นี่แฟดแฟดแฟร์แฟร์
กูว่ากูเอ้ยเก็บ flare ไว้เยอะๆน่ากูว่าน่าได้ใช้ในอนาคต เฮ้ย
เอ้าเฮียเสือลั่น
แล้วอยู่ที่ใครใช้อ่ะ
เฮ้ยเสียงแม่งกล้องด้วยในเกมอะ
ใช่ใช่
ไปวางไว้ไหนได้วะ
ข้างหน้ามีควันอะไรไม่รู้ข้างหน้ามีควันอะไรไม่รู้ทุกคน
พี่ไอ้ sun cream ไปวางแปะไว้ไหนได้วะพี่ ของเต็มไปหมดเลยผมไม่รู้มีที่วาง
ดู
ของเต็มแม่งไม่รู้จะวาง
ดูว่าจะเอาอะไรออกไปได้อะ
เกมนี้ผลัก
จริงๆจริงๆในความคิดว่าไอไอไอไฟไอที่ถังดับเพลิงเอาพกอันเดียวก็ได้มั้ง
อันนี้อะไรอะ
อืมวาง
ไอ้วอลไอ้วอลเนี่ยไม่น่าได้ใช้แล้วแหละทิ้งเถอะ
เออโยนวอกกี้ก็ได้
วอกกี้ทอกกี้
เพราะเราคุยกันในดิส
ดิสคูด
ป่ะป่ะ
อืม
มีอะไรวะ
มาแล้วซ่อมรถไหมพี่ซ่อมรถอีกหน่อยป่ะพี่ให้สภาพเต็มร้อย
ซ่อม ซ่อมล้อ
นี่
ซ่อมล้อก่อน
นักเก็ตไก่นักเก็ตไก่นักเก็ตไก่โลโก้เกม
เฮ้ยขอกินดิกูเลือดลดกูขอกินเลือดลดอยู่
ขอดู
อะ
นี่
ขอ
อะ
นี่นี่นี่อันนี้
ด้วยได้ไหม
ไหนอะ หมดแล้ว
ฉีดฉีด
โอ้โหเนี่ยไม่เก็บอ่ะหู
นี่ รถสภาพเต็มร้อย
คือคือของนี่นักเก็ตเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
เอ้ยเบียร์เบียร์ เบียร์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 คนละ
เก็บเก็บเก็บของกินของกิน
เบียร์คนละขวดเบียร์คนละขวดเรามีเบียร์เยอะคนละขวดเว้ย
เบียร์เบียร์คนละป๋องเบียร์คนละป๋อง
เอยเก็บเก็บ flare ไปใส่รถก็ได้มั้ง
เบียร์คนละป๋อง
เก็บของให้เข้าที่วะ
นี่ไงเอาเอาอันนี้เลยเบียร์เย็นเย็น
อ่า
ตึ๊ก กินเหล้าสูบบุหรี่กินเหล้าสูบบุหรี่กินเหล้าสูบบุหรี่
เสียงมันโคตรกล้องอ่ะในเกมอ่ะ โอ้โหน่าจะพูด
เมา
ไอ้ถังดับเพลิงในนี้
มีหมวกทหารด้วยอะ
ไอ้ไอ้คู่มือเนี่ยทิ้งไว้เถอะไอ้สัตว์ไม่ได้ใช้
กินเหล้าสูบบุหรี่กินเหล้าสูบบุหรี่กินเหล้าสูบบุหรี่
ปะ
กินเบียร์แล้วเราโดดกระโดดสูงมากอะ เอหมีนี่ยังจำเป็นอยู่ไหมวะ
ปะ
มันบอกว่ากด
เอ้ยภ
control นะทำอะไรได้
ู